ว่ากันว่าหลังจากนี้เวลากระดูกหักกระดูกเปราะ เราอาจจะสร้างกระดูกขึ้นมาใหม่ได้ ไม่ต้องใช้เหล็กดามด้วยเซลล์ในร่างกายของเราเองครับ ทุกวันนี้ครับการรักษาที่เรียกว่า เอ ที เอ็ม พี หรือกระบวนการที่ใช้เซลล์ของเราเอง เนื้อเยื่อของเรา ยีนของเรามาสร้างเป็นตัวยาในการรักษาเนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธรา อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ให้นิยามของ เอ ที เอ็ม พี ไว้ครับว่า
เอ ที เอ็ม พี เนี่ยย่อมาจาก Advanced Therapeutic Medicinal Products ก็เหมือนกับการรักษาโรคในแนวใหม่ที่ไม่ใช่สารเคมี แต่เป็นการรักษาด้วยเซลล์ คือเอาเซลล์ที่เป็น Stem Cell เนี่ยมาใช้ในการรักษาโรค ตัวอย่างที่ชัดเจนมากของ เอ ที เอ็ม พี อันหนึ่งก็คือการเอา Stem Cell ที่เรียกว่า Mesenchymal Stem Cell ในร่างกายของเราเนี่ยมารักษากระดูกหักที่ต่อไม่ติด
ซึ่งจากเดิมครับเวลาที่กระดูกของเราเกิดการหักขึ้นเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างของกระดูกหรือเรียกว่า bone defect เราจำเป็นครับที่จะต้องใช้กระดูกส่วนอื่น หรือวัสดุอื่นๆ เข้ามาดามไว้เข้ามาซ่อมแซมไว้ แต่ด้วยกระบวนการรักษาแบบ เอ ที เอ็ม พี ครับจะเป็นการใช้ Stem Cells ที่อยู่ในกระดูกของเราเอง ออกมาเพาะและสร้างกระดูกใหม่ขึ้นทำให้กระดูกที่มันต่อไม่ติดเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมติดกันได้ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า bone regeneration วิธีการนี้ครับจะทำให้กระดูกที่จากเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถต่อกลับคืนได้ สามารถต่อกลับได้แล้ว และหลายกรณียังช่วยลดอาการบาดเจ็บในขั้นตอนการรักษาสำหรับผู้ป่วยได้อีกด้วย ซึ่งตอนนี้สำหรับประเทศไทยครับกำลังมีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดลระบุครับว่า ปัจจุบันงานวิจัยเรื่องการใช้ Stem Cells ในการรักษากระดูกกำลังอยู่ในเฟสที่ หนึ่ง หรือเฟสที่เรียกว่า Feasibility Study และมีผู้รับการรักษาในระดับการทดลองแล้วถึง หก รายด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการตั้งศูนย์ผลิต Stem Cells สำหรับการรักษาขึ้นในโรงเรียนแพทย์ครับ อย่างเช่นกรณีของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อขยายผลการรักษาให้นำไปสู่การใช้ในวงกว้างในอนาคต ซึ่งถ้าหากทำสำเร็จครับ โรคบางโรคจากเดิมที่เราอาจจะไม่สามารถรักษาให้หายได้ ก็จะสามารถรักษาได้ เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาในต้นทุนที่ถูกลง จากการที่ประเทศไทยมีนวัตกรรมใช้เป็นของตนเองครับ